เอ๊ะไปเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องงานนี่ <laughs> เรื่องหิมะตกเต็มถนนอยู่นี่ เครื่องแข่งพุ่นครับเบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เครื่องแข่งพุ่นน่ะ รถก็มาเพราะรถบ่นี่ย่างบ่ได้เลย โอ้ เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนบ่เฮ็ดดอกงานน่ะ โอ้บีบแตรหั่นล่ะหลีกอยู่ โอ้ เออมัวแต่ถ่ายรูปอยู่หั่นล่ะเฮ็ดได้เด้องานน่ะ อู้เบิ่งครับหิมะตกหนัก ในรอบหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีพะนะเนี่ย โอ้ โอ้พุ่นน่ะอีตาเวนกำลังขึ้น อย่างงามเลยพุ่นน่ะ โอ้โหงามอยู่แต่ว่าสวยแล้วครับเฮ็ดงานเฮ็ดงานสองโมงครึ่งนี่ว่างสองโมงสี่สิบเลย โอ้บ่ต้องเฮ็ดดอกงานเฮ็ดคอนเทนต์นี่
รถมาให้คอนเทนต์แล้วก็ เสียบพอดี
รถมาเลยหลบอยู่หลบยังไงล่ะไม่มีทางจะเดินเนี่ย เฮ้
คอนเทนต์กันนะ
โอ้ หลบก็หลบ โอ้ คันนี้ก็มาอีก
แจ็ค
ครับ
พี่เดินไปเลยเหรอ
ฮะ
เดินไปเลยเหรอ
โอ้ <laughs> วันวันหลังไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เมื่อคืนตีหนึ่งตีสองนู่นน่ะ
แล้วแต่ แยกรถ
โอ้รถก็ไม่หลบคนเลยรถมันไปได้อยู่ โอ้
ถึงโรงงานเลยจะสองโมงครึ่งแล้วครับพี่น้อง
เพิ่งมาถึง
ถ้าแกเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ใช่
ไอ้มนิดไอ้มนิด
มักได้ป่ะ
ไปแล้วมักได้ก็ได้ป่ะ
พี่พี่พี่ไปเลย
มาจอดจอดจอดมักได้ป่ะ ใครเห็นคอนเทนต์อยู่นี่โอ้ หลอดแล้วไปแล้วนะ โอ้
นิ่มนิ่มไปไกลเหรอ
โอ้มาเบิ่งเด้อวันนี้พี่น้องเด้อ
พี่น้อง แมว
พี่น้องแมว หลังจากหิมะลงนี่
พวกเดียวพวกหนึ่งไปวันงูลูกเสียง โอ้ย
เที่ยงคืนเที่ยงคืนเด้อนี่หลังจากหิมะลงนี่
เขาหัว
เที่ยงคืน
นี่ตรวจอยู่นี่
เที่ยงคืนสิตีหนึ่งแล้วฮะอิหยังก่ะ โอ้บุญน่ะบรรยากาศหลังหิมะลง
อึ้งห้อง
เห็นบ่
อืมงูลูกเสียง
เห็นนะเครื่องแข็งหมดนะเขาบอกว่าหิมะลงมันเท่าไรก่อหนักสุดในร้อยสิบเจ็ดปีว่าซั่นว่า
ใช่ร้อยสิบเจ็ดปี อ่าอีหลีนะ
แม่นบ่
เออดีนะเข้ามาท่านหลอบ
แสดงว่าเขามาย้อนยุคในร้อยสิบเจ็ดปีว่ะ
บอกปกติมันพ่อบางๆอย่างนะแบบ จนออกมาจนบ่เห็นนะ
อ่าแม่น ครับครับเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
อ่า
หนักอีหลี
เทื่อแรกหมายถึงเทื่อแรกนะ
เออนี่แหละเที่ยแรกหนาอีหลีเบิ่งขนาดลงแล้ว
อ่า เขาออกมากับว่าท่านมันตกสุปีน่ะมันหมดเลยมันเปื่อยหมดเลยอันนี้อู้นั่นอย่างกระดอกกันเดียวนะ
<laughs> งูน่ะ
อู้
กองอายะอยู่ อะไรวะกองอายะ
อืม
อื้อเฮ็ดหยังอ่ะ
เฮ็ดยาก
<laughs> เอา
เอารถเขามีรถ
เพลงเด็กเฮ็ดโลดบ่
ไม่เขาขับมาไม่ยากหรอกอืม
หือ
หนังมาแล้วกู
อึ้งห้อง
กินสมอย่างเวียนถือเลยอย่าไรล้มกินสมนะ
บ่ กินสวมมาบ่
ตั้งกุยจับ
เป็นสิบ่
เออแท่งเขาอย่างเดียวแล้วเหรอเขาซ้ายเขาขวาหล่นเท่าเหรอไอ้ลีเด้อกินสมเลย
เอาแต่คือแต่คือบ่หนาวปานใดเนาะ
มันหนาวแล้วกินสมมันยังวะ
บ่โอ้แต่มื้ออื่นเขาบอกว่าลมหกเด้
อย่าแล้วนั่นในห้องคุณไปยันไปเห็นแต่หัวหมอกกอกนี่เนาะยันไป
มื้ออื่นนะ
ซอมันอาปากกว้างๆของมันเดี๋ยวซอนะ
เออ ครับ
มันถือควางนะอาปากกว้างๆก่อนนะ
ได้ที่แล้ว
อืม
โอ้เบิ่งพูนน่ะย่างสากหิมะกรอบๆเลย เบิ่งนี่ เวลามันละลายมาครับ ตอนตกบ่หนาวครับ แต่ตอนมันตกแล้วหนาว มันละลายมาเป็นน้ำแข็งเลยครับอืมพูดน่ะ